ถ้าเกิดว่าทำได้เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท
โอเค
เงื่อนเชือก ถือ เงื่อนพิรอดสิบวินาทีเริ่ม สิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่
เราไม่เป็น
สามสองหนึ่ง อันนี้ใช่ไหมครับเงื่อนพิรอด ไม่ใช่ กดติดตามครูไหมเนี่ย
ไม่ได้กด
ไม่ได้กด
เดี๋ยวเดี๋ยวกดเลยเดี๋ยวกดติดตามแล้วนะครับ
กดติดตามแล้วเดี๋ยวครูจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งทีนี้ครูจะใบ้ถือเชือกมันบอกว่าซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายพอนึกออกไหม
อืม
โอเคไหม
ได้ได้
ดูว่าน้องทำได้ไหมสิบวินาทีนะครับพร้อมแล้วเงื่อนพิรอด เริ่ม สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเสร็จยังสองหนึ่งศูนย์ขอตรวจเช็คขอตรวจเช็คดูนะฮะทุกคนจะได้ไหมเงื่อนพิรอดเนี่ยถ้าเราทำเสร็จนะฮะ แป๊บนึงโหน้องเขาทำแน่นมากเลยอะ วิธีเช็ค มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม อ่า สรุป ผ่านนะอันนี้อยู่ในวิชาบรรเทาสาธารณภัยปีหนึ่งเรียนมากี่ปีแล้ว
สามปีครับ
สามปีแล้วลืมใช่ไหม
ลืมหมดแล้ว
เงื่อนเชือกเนี่ยเป็นวิชาที่จำง่ายแล้วก็ลืมง่ายอยู่ในหมวดต่อเชือกประโยชน์ของมันเนี่ยใช้การต่อเชือกขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นตอบถูกนะครับมอบเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท ฝากกดติดตามด้วยช่อง
ครูจากัวร์ชอบดันพื้น